สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Gold Scope by YLG นะครับเดี๋ยวผมเช่นเคยนนท์ชนนท์กวานพิชกุลจากฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะฮะเมื่อกี้เนี่ยไลฟ์หลุดไปนะครับโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไป recap เรื่องที่พูดไปแล้วกันมาก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยประเด็นหลักของเราที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับคือในเรื่องของ Non-Farm นะฮะหรือว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับถึงสาเหตุว่าทำไมถึงจะเป็นตัวเลขที่สำคัญที่สุดในปีนี้ของ FED นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราอยากจะอธิบายนะครับถึงสาเหตุที่ทำให้ดอลลาร์กับ bond yield กับของสหรัฐเนี่ยปรับตัวขึ้นมาจนเป็นปัจจัยกดดันสินทรัพย์ commodity นะฮะอย่างทองคำและ silver เมื่อคืนนี้นะครับจนถึงเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ถูกขายทำกำไรลงมานะครับ ดอลลาร์ที่ดีด bond yield สหรัฐที่ดีดเนี่ยส่วนหนึ่งเรามองว่ามันมาจากสาเหตุทางฝั่งของญี่ปุ่น นะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็จะมีกระแสว่า คุณทาคาอิจิเนี่ยที่เป็นนายกของญี่ปุ่นนะครับ ก็ไปคุยกับผู้ว่าคุณ BOJ ละก่อนหน้านี้นะฮะ และเมื่อเช้าเนี่ยข่าวก็ออกมาชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าคุณซาเนะทาคาอิจิเนี่ยเขาอยากจะ มีแผนกระตุ้นเศรษฐกิจมูลค่ารวมเนี่ยกว่าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือตีเป็นเงินเยนเนี่ยก็กว่า 20 ล้านล้านเยนเลยนะครับซึ่งการอัดฉีดเงินมูลค่าขนาดนี้เนี่ยมันมากกว่าอดีตนายกของญี่ปุ่นเนี่ยถึง 27% นะครับซึ่งแน่นอนว่าการที่ญี่ปุ่นเขาจะเอาเงินส่วนที่มากขนาดนี้เนี่ยนำมากระตุ้นเศรษฐกิจได้นะครับมันก็ต้องมาจากการออกพันธบัตรเพิ่มนะครับเพื่อกู้เงิน นะครับและการออกพันธบัตรเพิ่มเนี่ยมันทำให้ supply bond มันเพิ่ม bond yield ก็เลยพุ่งนะฮะ และทีนี้เนี่ยมันพุ่งเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าคนเขาก็จะมองว่าในฝั่งของสถานการณ์คลังเนี่ยของญี่ปุ่นนะครับมันค่อนข้างจะเปราะบางอยู่แล้วเนี่ยการที่ออกพันธบัตรเพิ่มอีกเนี่ยเพื่อที่จะเป็นภาพของการนำเงินมากู้นำไปใช้ในกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้หนี้สินเนี่ยต่อ GDP ของญี่ปุ่นเนี่ยมันสูงขึ้นจากเดิมที่เปราะบางอยู่แล้วสูงถึง 240% อยู่แล้วนะครับสถานการณ์คลังที่ค่อนข้างเปราะบางแบบนี้นะครับก็ยิ่งทำให้เกิดการ sell off ในฝั่งของพันธบัตรรัฐบาลของญี่ปุ่นนะครับ พอราคาร่วง bond yield มันก็เลยขึ้นนะครับสาเหตุนี้แหละก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ ในฝั่งของความกังวลในเรื่องสถานการณ์คลังของญี่ปุ่นเนี่ย ค่าเงินเยนอ่อน bond yield พุ่งและเป็นปัจจัยที่ทำให้ดอลลาร์แข็งค่าและ bond yield ของสหรัฐเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาปรับตัวสูงขึ้นมานะครับ นี่เลยเป็นหนึ่งในสาเหตุที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับและอีกหนึ่งตัวที่เกิดขึ้นไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ เป็นภาพที่ปัจจัยเนี่ยกลับมากดดันราคาทองคำและราคา silver นะครับโลหะเงินนะฮะเพราะว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่หนุนดอลลาร์หนุน bond yield สหรัฐด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยมี Fed Minutes นะครับหรือว่าเป็นรายงานการประชุมเฟดที่เกิดขึ้นไปแล้วในรอบล่าสุดที่ผ่านมานะครับและปรากฏว่าคณะกรรมการเนี่ยค่อนข้างจะเสียงแตกนะครับ บางส่วนเนี่ยก็มองว่าไม่อยากให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนี้เพราะว่าเฟดขาดข้อมูลนะครับและบางส่วนเนี่ยก็บอกว่าอยากจะให้ลดอัตราดอกเบี้ยนะฮะบางส่วนบอกให้ลดบางส่วนบอกว่าอยากให้คงดอกเบี้ยไว้ไม่ควรลดถ้ายังไม่เห็นข้อมูลที่ชัดเจนนะครับการที่เขาเสียงแตกแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันบั่นทอนในเรื่องของโอกาสความน่าจะเป็นที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยลงมานะครับ ซึ่งรอบล่าสุดเนี่ยวันอังคารหรือวันพุธเนี่ยมันจะอยู่ราวๆสัก40กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับและวันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ราวๆสัก 33% เท่านั้นเองนะครับ นี่ก็เลยเป็นปัจจัยที่ตลาดเนี่ยซึมซับแล้วก็มองว่าการที่ Fed Minutes ออกมาเป็นแบบนี้มันบั่นทอนความน่าจะเป็นที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมซึ่งมันก็เลยเป็นปัจจัยกดดันในฝั่งของทองคำและ silver นั่นเองนะครับ และอีกหนึ่งสาเหตุหลักเลยเนี่ยที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับที่ทำให้ไปบั่นทอน โอกาสที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ นั่นคือเรื่อง Non-Farm นั่นเองนะฮะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐหรือ Non-Farm เนี่ย ถูกเลื่อนนะครับมาประกาศในคืนนี้เวลา 20:30 น.นะครับ ซึ่งตัวเลขชุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าตาม bullet point ที่1เนี่ยนะครับ เป็นตัวเลข ตลาดแรงงานนะครับของเดือนกันยายนที่เขายังค้างไว้อยู่เพราะว่า ต้นเดือนตุลาคมเนี่ยเขาประกาศไม่ได้เพราะว่ามัน shutdown อยู่นะครับตัวเลขที่ค้างอยู่เหล่านี้เนี่ยก็จะมาประกาศคืนนี้เวลา 20:30 น.นะครับ และที่สำคัญเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่า <coughs> ตัวเลขชุดนี้อาจจะเป็นชุดสุดท้ายที่เฟดจะได้รับก่อนจะถึงการประชุมเฟดในวันที่ 10 ตุลาในวันที่ 10 ธันวาคมนะครับเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นอีก 6 วันเนี่ย นะครับ Non-Farm เนี่ยถูกเลื่อนไปประกาศครั้งถัดไปเนี่ยนะครับที่วันนี้เลย 16 ธันวาคมนะครับ โอเคแหละว่าตลาดเนี่ยจะรับรู้ตัวเลขภาคแรงงานในเดือนกันยายนเนี่ย คืนนี้ได้รู้แน่ๆนะครับแต่ตัวเลขเดือนตุลาคมเนี่ยเมื่อคืนนี้ BLS หรือว่าสำนักงานสถิติแรงงานของสหรัฐนะครับเขาเพิ่งประกาศว่า Non-Farm ของเดือนตุลาคมเนี่ย ด้วยผลกระทบจากในเรื่อง shutdown เนี่ยทำให้ข้อมูล delay และเก็บข้อมูลย้อนหลังยากจึงจะนำข้อมูลเดือนตุลาคมนำไปรวมกับเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับ และมาบวกกันเนี่ยตัวเลข Non-Farm นี้จะประกาศวันที่ 16 ธันวาคมซึ่งมันได้ผ่านพ้นการประชุมเฟดไปแล้วในวันที่ 10 ธันวาคมนั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าตัวเลขตลาดแรงงานในค่ำคืนนี้จะเป็นชุดสุดท้ายที่ FED จะได้รับรู้นะครับจาก BLS นั่นเองนะฮะ Non-Farm อัตราว่างงานและรายได้เฉลี่ยนะฮะ และอีกตัวหนึ่งเนี่ยอัตราว่างงานในเดือนตุลาคมนะครับเขาไม่ได้เลื่อนเอาไปโปะในเดือนพฤศจิกายนนะครับแต่เขาจะ skip ข้ามไปเลยเขาก็ให้สาเหตุว่าข้อมูลตัวอัตราว่างงานเนี่ยมันอยู่ในส่วนของภาคครัวเรือนที่มันเก็บย้อนหลังไม่ได้นะครับเขาก็เลยจะเป็นภาพที่แบบข้อมูลตัวนี้เราจะข้ามไปเลยเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นแล้วก็ค่อยไปดูรับรู้อัตราว่างงานของเดือนพฤศจิกายนอีกทีนึงในวันที่ 16 ธันวาคมพร้อมกัน นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยทั้งหมดนี้จึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ Non-Farm คืนนี้อัตราว่างงานคืนนี้นะครับเป็นชุดที่สำคัญที่สุดของ FED ในปีนี้เพราะว่าจะเป็น Data นะครับ ชุดสุดท้าย ก่อนจะถึงประชุม FED ในวันที่ 10 ธันวาคมนั่นเองนะครับ เรื่องราวนี้เนี่ยก็เลยเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราต้องไปดูกันนะครับว่า Non-Farm มันจะแย่เหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะ ข้อมูลชุดสุดท้ายของ FED จาก BLS เนี่ยที่จะประกาศในคืนนี้นะครับมันก็จะเป็นสำคัญเป็นพิเศษหลังจากนี้ FED ก็ต้องอาจจะดูได้แค่การจ้างงานจากหน่วยงานอื่นอย่างเช่นหน่วยงานภาคเอกชนจาก ADP นะครับที่ไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากในเรื่องชัตดาวน์นะฮะอาจจะมีข้อมูลในส่วนนั้นแทนนะครับ แต่ Non-Farm เนี่ยก็เป็นตัวหลักที่เขาดูกันและคืนนี้ตลาดเนี่ยนะฮะ ตัว คาดการณ์นะครับมองว่าจะสูงขึ้นมาเล็กน้อยจาก 22,000 นะครับขึ้นมาที่ 53,000 ตำแหน่ง นะครับการจ้างงานหรือ Non-Farm เนี่ยก็มองว่า มันจะอยู่ในระดับที่ฟื้นตัวขึ้นมาได้จากเดือน 8 นะครับ ข้อมูลเดือน 9 เดือนกันยายนเนี่ยมันมองว่าจะฟื้นตัวขึ้นมาได้เล็กน้อยแต่ถ้าดูจากกราฟเนี่ยก็ชัดเจนว่า ต่อให้ฟื้นขึ้นมา 53,000 เนี่ยมันก็ยังอยู่ใน แนวโน้มที่ชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องอยู่ดีนะฮะถ้ามันไม่ได้แบบ ทะลุแสนขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่าแท่งเนี่ยมันค่อยๆแบบลงมาเรื่อยๆแบบนี้ นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ประเมินว่า เดือน8เนี่ยมันลงไปต่ำจริงๆเหลือแค่ 22,000 นะครับเดือน9เนี่ย ถ้ามันออกมานะฮะถึงแม้ว่าจะมากกว่าเดือน8นะครับแต่ถ้ามันต่ำกว่า 53,000 เนี่ยเราก็ประเมินว่าคืนนี้นะครับ อาจจะเป็นตัวเลขสำคัญที่ทำให้ ตลาดเนี่ยกลับมาอยู่ในทิศทางที่ลุ้นว่าให้ FED จะลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อพยุงตัวเลขตลาดแรงงานเพื่อพยุงการจ้างงานที่แย่นะครับ อันนี้ก็เลยจะเป็นตัวเลขที่สำคัญมากๆนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยถ้ามันจะฟื้นตัวขึ้นมามากกว่า 20,000 ตำแหน่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะว่าเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยแท่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันแสนอัพทั้งนั้นเลยมีแค่ สิ้นปี 2024 ที่มีอยู่เดือนนึงเนี่ยนะฮะที่มันหลุดลงมาน้อยๆเนี่ย แล้วก็เดือน 8 ของปีนี้เนี่ย ก็น้อยๆอยู่ที่ 22,000 มันมีแค่ 2 เดือนนี้เท่านั้นเองนะครับในรอบแบบ 2 ปีกว่า 3 ปีที่ผ่านมาที่มันต่ำขนาดนี้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยต่อให้มันขึ้นมา 50,000 เราก็ประเมินว่ายังเป็นระดับอัตราการจ้างงานที่ยังต่ำที่ยังแย่อยู่ดีสำหรับสหรัฐนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ลุ้นแค่ว่าขอให้มันออกมาต่ำกว่าคาดการณ์นะครับเราก็จะประเมินว่าทิศทางของการจ้างงานเนี่ยมันยังซึมตัวอยู่ในระดับที่ต่ำอยู่ยังคงไม่ค่อยดีนะฮะการจ้างงานที่ต่ำกว่า 50,000 เนี่ยเราก็ประเมินว่าน่าจะเป็นปัจจัยที่อาจจะให้ FED เนี่ยเงี่ยหูกลับมาดูนะฮะว่า ตลาดแรงงานยังไม่ค่อยดีเราก็ควรอาจจะต้องลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อพยุงนะครับ นี่ก็เลยจะเป็นตัวเลขสำคัญในคืนนี้ Non-Farm ตัวสุดท้ายที่ FED จะได้รับรู้ก่อนประชุม FED ครั้งสุดท้ายของปี 10 ธันวานะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยว่ากันว่า 16 ธันวาปุ๊บ Non-Farm ในช่วง shutdown และช่วงพฤศจิกายนเนี่ย มันจะออกมาแย่หรือเปล่าซึ่งตัวเลขเนี้ยเรามองว่ามันแย่อยู่แล้วแหละเพราะว่าเดือนตุลาคมเนี่ยมัน shutdown ทั้งเดือนการจ้างงานเนี่ยถูกลดทั้งถาวรและชั่วคราวนะครับ ก็เลยประเมินว่าเนี่ยวันที่16 ธันวาเนี่ยเราตั้งเป้าไว้เลยว่าเราได้เห็นตัวเลขที่มันไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยการที่ FED เขาไม่ได้รับเขา FED เนี่ยเขาจะดำเนินนโยบายการเงินเนี่ยอย่างในเรื่องดอกเบี้ยนะฮะ เขาไม่สามารถมา bet หรือว่ามาแทงล่วงหน้าได้ว่าตัวเลขเดือนตุลาเนี่ยมันจะแย่อยู่แล้วเราก็ลดไปซะเลยอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเขา protective ในเรื่องนี้เขา insurance cut ในเรื่องแบบนี้มา2ครั้งแล้วนะครับเขาบอกว่าการลดอัตราดอกเบี้ย FED 2ครั้งก่อนหน้านี้ เขาลดเพื่อป้องกันตลาดแรงงานที่อ่อนแอนะครับตลาดแรงงานมันไม่ได้อ่อนแอถึงระดับที่เขาจะลดแต่บอกว่าเขาเห็นแนวโน้มแบบนี้ที่มันเป็น downtrend แบบนี้เขาเลยลดให้2ครั้งก่อนหน้านี้แม้ว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะยังอยู่ใกล้ๆ 3% สูงกว่า target FED ที่ 2% ก็ตามนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องการจ้างงานนะครับรวมไปถึงเรื่องอัตราเงินเฟ้อเนี่ยจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุดนะครับของ FED เลยนะครับในช่วงหลังจากนี้จนถึงการประชุม FED วันที่ 10 ตุลาวันที่ 10 ธันวาคมนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปคุยเรื่องกราฟกันปิดท้ายกันซะหน่อยนะครับ การลงทุนเราเนี่ยแน่นอนว่าเราก็ต้องดูกราฟกันนะครับแล้วก็หลังจากไลฟ์ล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเราเป็นภาพของการลุ้นการปรับตัวฟื้นตัวขึ้นมานะครับลุ้น reversal pattern ขึ้นมานะฮะ มี bullish divergence นะครับชน volume profile ในภาพใหญ่นะฮะนี่ก็คือเรื่องที่เราพูดกันไปในวันอังคารแล้วก็ เราก็แอบ bet แอบลุ้นเนี่ยให้มันฟื้นตัวขึ้นมานะครับแล้วก็ ค่อนข้างฟื้นตัวขึ้นมาได้ตามแผนที่เรามองกันเอาไว้นะครับแล้วก็ เป็นภาพของการ break swing high ที่ 4,111 นะครับ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยด้วยความที่มันฟื้นตัวขึ้นมาจากชุด bullish divergence เนี่ยใน RSI นะครับ ฟื้นตัวขึ้นมาชนเป้าละที่เรามองไว้ 4,090 4,111 นะฮะ break high ขึ้นมาเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นจังหวะที่เริ่มทำ higher high ละแม้ว่าจะยืนไม่ได้ก็ตามนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยกรอบที่เราลุ้นงัดต้นรอบมาเนี่ยเราก็ได้ละชุดหนึ่งนะครับ เล่นซื้อด้านล่างเนี่ยไปขายด้านบนได้แล้วรอบหนึ่งแล้วก็การย่อตัวรอบนี้เราคาดหวังว่าจะให้ทรงตัวอยู่เหนือกว่าระดับต่ำสุดที่เขาได้ทำเอาไว้นะครับ เมื่อวันอังคาร และนั่นก็จะเป็นภาพใหญ่ที่มี bull div ทำ higher high และถ้าทำ higher low ยกขึ้นมาอีกเนี่ยมันก็จะเป็นทิศทางในทางเทคนิคที่ค่อยๆ ขยับสร้างฐานและฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับนี่คือสิ่งที่เราคาดหวังกันไว้สำหรับราคาทองคำนะครับ และตอนนี้เนี่ยถามว่าเราจะเล่นในหน้าไหนนะครับ จากสิ่งที่เราประเมินกันไว้เนี่ยว่าเรางัดต้นรอบมาแล้วรอบนึงนะฮะมี break high มาแล้วย่อตัวลงมาเนี่ยก็หวังจะให้ยก low ใช่ไหมครับ และ risk reward เนี่ยมันตอนนี้มันค่อนข้างจะเหมาะสมสำหรับการเล่น buy อีกรอบนึงนะครับ ชุดแรกปิดจบไปละ การที่มันย่อตัวลงมาเนี่ยโอเคว่า ถ้าเรา sell ไม่ทันเนี่ยตอนนี้risk reward มันเหมาะกับการ buy มากกว่านะครับ เพราะว่าอะไรนะฮะเพราะว่าในฝั่งของจุด low ที่เราบอกว่าไม่ควรหลุดเนี่ยนะครับ มันอยู่ในระดับที่ค่อนข้างใกล้ๆกับระดับราคาณปัจจุบันนะครับ จุด low ล่าสุดเนี่ยนะฮะกับจุด low ในวันอังคารนะครับ low วันนี้กับ low วันอังคารเนี่ยมันก็มีdownside อยู่แค่นี้ ในช่วงที่เป็น volume profile ที่ยืนได้ในโซนแบบ 4,000 กับอีก 5 เหรียญคือแนวรับสำคัญที่ไม่ควรหลุดนะฮะซึ่งจุด low เป๊ะๆเนี่ยมันอยู่ที่ 3997 เอาไว้เป็นจุด stop loss สำหรับฝั่งซื้อก็ได้ในค่ำคืนนี้ถ้าใครอยากจะ bet กับเรื่อง Non-Farm นะครับ นี่ก็เลยเป็นแนวรับ 2 แนวที่ไม่ควรหลุดเลยคือ 4,044 4,055 นะครับ ซึ่งกำลังสู้อยู่ณปัจจุบันตอนนี้นะฮะ ซึ่งก็ลงมาทดสอบแบบ swing high สั้นๆ ที่เขา break out ขึ้นมาแล้ว show back แล้วก็เนี่ยโซนเนี้ยใน time frame ย่อยเนี่ยถ้ามันยืนได้ก็จะค่อนข้างสวย ภาพใหญ่ก็จะเป็นการฟอร์มกรอบ higher low higher high แล้วไปต่อนะครับนี่คือ setup ฝั่ง buy ที่เรามองว่าคุมความเสี่ยงได้ง่ายกว่า ได้เหมาะสมกว่านะครับ คือตรงนี้จุด low 3997 เนี่ยถ้าหลุด low เนี่ยก็ stop loss ออกไปเพราะว่าทรงจะไม่ดีจะพักตัวลงต่อนะครับ แต่ถ้ายืนได้เนี่ยเราก็มองว่าจะไปลุ้นที่ high เดิมนะครับ 4,090 4,111 เป็นต้านเดิม และต้านสำคัญเนี่ยของแนวต้านฟิโบนัชชีนะครับยังไม่ได้มาทดสอบนะครับ ซึ่งเรามองว่าภาพใหญ่เนี่ยมีโอกาสขึ้นมาได้เหมือนกัน ถ้ามันมาถึงตัวนี้ก็จะต้องแบ่งขายทางกำไรสำหรับคนซื้อเล่นรอบขึ้นมารอบถัดไปนี้นะครับ มันก็จะเป็นเป้าฟิโบนัชชีด้วย แล้วก็เป็นจุดขาลงที่เขาแบบ breakout ลงมาเนี่ยก็จะเป็นจุดที่กลับขึ้นมา retest แล้วก็น่าจะมีราคาทางอะไรทางเทคนิคกับสลับกับลงมาอีกรอบหนึ่งถ้ามันทดสอบโซนนี้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย setup วันนี้นะครับด้วยความที่มันเป็นพฤติกรรมที่เราตามกันมาตลอดเนี่ยว่าลุ้นงัดขึ้นมาต้นรอบได้แล้วรอบนึงมี swing high ใหม่แม้ย่อตัวลงมาเนี่ยนะครับหวังว่าเรื่องราวจะดำเนินต่อไปด้วย higher high และ higher low นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็แอบเห็นทางฝั่งของราคาเนี่ยที่กรอบมันบีบแคบลงเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะฮะเราอาจจะตี trend line ไว้แบบนี้ก็ได้นะครับว่าถ้าราคายืนได้แนวรับเราอาจจะต้องมามอนิเตอร์ราคาละ และถ้าแนวรับเอาอยู่ปุ๊บเริ่มเบรกสามเหลี่ยมที่เป็น falling wedge แบบนี้เราอาจจะมองว่า wave ถัดไปเนี่ยอาจจะเข้าสู่ wave ของการฟื้นตัวแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นจุดในการเข้า buy แล้วก็ปล่อยสั้นๆ ถ้าไม่มี new high และอาจจะถือ bet กับ non farm อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สุดสัปดาห์นี้รวมไปถึงวันศุกร์เนี่ย ถ้าทรงมันไปได้สวย Non-Farm ออกมาแย่เนี่ย มีโอกาสมี new high ได้อีกรอบหนึ่งในรายวัน นะครับก็จะมีเป้าอยู่ที่ตรงนี้และเรามองไม่ได้ไกลขนาดนั้นเรามองถึงแค่ตรงนี้พอซึ่งก็มากพอสมควรสำหรับใครที่ trading ในระยะแบบวัน2วันนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะเรามองว่าถ้าเล่น sell เนี่ย downside ไม่เยอะละแล้วเริ่มมีแรงซื้อทิ้งไส้มาอยู่แบบ2แท่งหลักๆแล้ว นะครับสิ่งที่เรารอเนี่ยนะครับเรารอแค่ RSI นะครับ ตัดขึ้นมาได้นะครับจะเห็นว่าเนี่ยพอ RSI ตัดขึ้นมาได้รอบที่ เรา bet ขึ้นมาเนี่ยพอ RSI ตัดขึ้นมาได้นะครับเนี่ยมันก็เป็นภาพที่ไต่ขึ้นมาตลอดพอมันตัดกลับลงมาปุ๊บก็เข้าสู่รอบพักตัวและรอบถัดไปเนี่ยถ้ามัน crossover ขึ้นมาได้อีกรอบหนึ่งและยืนเหนือเส้นเหลืองได้เนี่ยมันจะไปต่อนะครับซึ่งถ้าภาพนี้เกิดพร้อมกับการ break falling wedge กรอบแดงเนี้ยและยืนได้เหนือแนวรับมันก็จะเป็นการ break out falling wedge และ RSI เนี่ย break out เส้นเหลืองเป็น crossover ขึ้นมาและยืนได้มันก็จะแรงเทคนิคมันก็จะมาถ้าภาพมันเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือภาพที่เราคาดหวังกันไว้ว่ามันจะออกในโทนนี้นะครับสำหรับทิศทางการเล่นย่อ buy ของเราในค่ำคืนนี้รวมไปถึงการถือ run ถ้า Non-Farm เป็นใจให้เราออกมาแย่เนี่ยวันศุกร์อาจจะได้เห็นมี new high อยู่ที่โซนแนวต้านที่ 2 ด้านบนตรงนี้นะครับแต่แล้วก็ดีเนี่ยต้องบอกว่า 4,500 ที่เป็น volume profile และ 3997 ที่เป็นจุด low เมื่อวันอังคารถ้าหลุดเราต้องยอมนะครับมันมีโอกาสผิดแผนได้อยู่แล้วแหละการลงทุนไม่มีอะไรแน่นอนนะครับถ้าหลุดเนี่ยเราก็ต้อง stop loss ออกไปนะครับ เป็นประมาณนี้นะฮะ RSI ยังไม่ตัดต้องรอให้ตัดขึ้นก่อนเราถึงจะเข้า buy นะครับรอการ confirm ตัว silver เนี่ยก็ทรงเดียวกันเลยนะครับ RSI รอการ crossover ขึ้นและยืนให้ได้นะครับส่วนราคาเนี่ยก็เป็นภาพของการฟอร์มตัว falling wedge เหมือนกันเลยเหมือนจะเป็นชุด corrective เนี่ยชุดพักฐานเนี่ยมันก็แอบจะบีบแคบลงแคบลงแบบเนี้ย แอบจิ้ม new low และก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาแบบนี้มันก็เป็น falling wedge ที่ค่อนข้างชัดอยู่นะครับ วันอังคารก็นั่นแหละเล่นกัน buy ขึ้นมาได้รอบหนึ่งเหมือนกันและ silver เนี่ย พุ่งทำ high ได้ดีกว่าตัวทองคำพอสมควรนะครับมีแรงซื้อมาในระดับที่มีนัยสำคัญมากกว่าทองคำก็ เล่นได้ 2 ตัวแหละนะฮะมันมี correlation ที่ทางเดียวกันอยู่แล้ว แต่ถ้าตัว silver เนี่ยช่วงนี้เราก็ประเมินว่ามันจะมีจังหวะเหวี่ยงที่แบบมีแรงซื้อมากกว่าทองคำอยู่นิดนึงนะครับ ส่วนแนวรับแนวต้านเนี่ยก็จะเป็นกรอบที่คล้ายๆเดิมนะฮะคือ 50.84 ตอนนี้กำลังทดสอบอยู่นะครับ เป็นโซน supply zone เดิมเนี่ยชุดนี้ที่เขา breakout ขึ้นมาเนี่ยมันลงมาจิ้มๆแถวนี้แล้วพยายามยืนให้ได้ และ 50.26 นะครับ เป็นจุด breakout ใน time frame ย่อยตรงนี้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยจุด breakout show back เนี่ยแน่นอนว่าตามสูตรที่คล้ายๆกับทองคำที่พูดเมื่อกี้ คือถ้า ลงมาแล้วยืนได้เนี่ยก็จะเป็นภาพของการ มีแรงซื้อแนวรับคอยสู้ และรอการ confirm แค่ RSI crossover ขึ้น ราคาเป็นการ break falling wedge ขึ้นพร้อมๆกันแบบนี้ throwback กลับมายืนแนวรับเราก็จะเล่นขาขึ้นแบบนี้นะครับ โอเค ทิศทางคล้ายๆกันนะครับ จุดที่ควรยอมเนี่ยก็คือนั่นแหละโซนเดิมโซนจุด low นะครับที่แนวรับสำคัญตรงนี้ทองคำก็อยู่ที่ 4,000 ต้นๆ 3997 นะฮะ นี่คือภาพรวมในค่าของเทคนิคที่วันนี้หลังจากดีดแป๊บเดียวนะครับอยู่ในชุดของการพักฐานอยู่ในระยะสั้น และหน้างานตอนนี้ก็ต้องบอกว่าตลาดกำลัง อยู่ในช่วงของการ ชะลอการลงทุนละ กรอบมัน falling wedge มันแคบลงแคบลงถ้ามันจะเบรกเนี่ยนะครับมันก็ต้องเบรกด้วยอะไรที่มันมีนัยสำคัญ เช่น Non-Farm ในคืนนี้นั่นเองนะครับเราลุ้นแค่ให้ต่ำกว่า 50,000 ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอให้เด้งมาได้รอบหนึ่งนะครับแต่ถ้ามันยังมากกว่าครั้งก่อนที่ 22,000เนี่ยนะครับเราก็ประเมินว่าอาจจะมีจังหวะกระตุกกระตุก breakout แต่อาจจะไม่ผ่านแนวต้านแรกทั้งทองคำและ silver นะครับ แต่ถ้าเกิดมันแย่เนี่ยหลุด 50,000 ลงไปไกลๆแบบ 20,000 10,000นะครับอะไรแบบนั้นเนี่ยเรามองว่าโมเมนตัมขาขึ้นน่าจะมาอีกรอบหนึ่งนะครับและทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะมี new high เช่นเดียวกับ silver ในต้านที่2นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราดู Fed Watch 2 ประกอบเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันก็จะกลับมาใกล้ๆกับ 50%อีกครั้งหนึ่งถ้า Non-Farm มันออกมาถึงแบบกลับไประดับ 20,000 ที่มันต่ำมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ3ปีล่าสุดมีแค่ 2 ครั้งเท่านั้นเองที่มันอยู่ระดับแค่ 20,000 เศษๆนะครับ นี่ก็เลยเป็นภาพในหลาย scenario ที่เราคาดการณ์กันนะครับว่า Non-Farm เนี่ยลุ้นให้มันต่ำกว่า 50,000 ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย เทคนิคเบรกสามเหลี่ยม RSI crossover และยืนได้เนี่ยเราไปตามนี้เลยนะครับ ก็อยู่ที่ว่าต้านแรกหรือต้าน 2 ที่มันจะไปได้ถึงอยู่ที่ Non-Farm เนี่ยจะลงกลับไปแตะ 20,000 หรือเปล่านะครับนั่นคืออีกเรื่องหนึ่ง upside มันก็จะต่างกัน และแน่นอนว่าต้อง stop loss ถ้าหลุดแนวรับสำคัญ นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีการลงทุนในค่ำคืนนี้นะฮะก็ต้องบอกว่า มีอีเวนต์สำคัญคือ Non-Farm และเป็นครั้งสุดท้ายเป็น Data ชุดสุดท้ายก่อนที่จะถึงการประชุม FED นะครับ ก็น่าจะสำคัญพอสมควรแหละ ก็ป้องกันความเสี่ยงให้ดี ลด position size ลงมาบ้างนะครับ เพราะว่าคืนนี้เรามองว่าก็น่าจะผันผวนพอสมควรนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันได้ใหม่ทุกวันช่วงเย็นเวลา 5 โมงนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีการลงทุนในค่ำคืนนี้ สวัสดีครับ